สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะเดินทางไปส่งดินปลูกพี่น้องนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ กำลังขับรถไปส่งดินปลูกนะครับ คือ วันนี้ก็วันที่ 9 นะครับ อาทิตย์นี้ก็จะหยุดยาว 4 วันนะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับรถอาจจะมีพอดีผมบอกในรถด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะมีภาพแบบว่า กระตุกกระตุกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะครับ วันหยุดยาวอย่างนี้นะครับ วันหยุดยาวอย่างนี้นี่ก็ รถนะครับก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ คนกลับมาบ้านเยอะนะครับ แล้วก็ คนที่จับจ่ายใช้สอยดีพี่น้องนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ ดูสิพี่น้องนะครับ ถนนนี่ผมว่ามันค่อนข้างจะเงียบนะครับ การค้าการขายนะครับ สมัยก่อนวันหยุดนะครับ วันหยุดเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ตามไล่ทางพี่น้องเอ้ยนะครับร้านขายผักผลไม้ขายแนวอยากแนวกินเนี่ยโอ้ขายดีนะครับ คนกลับมาบ้านเยอะนะครับ แต่สมัยนี้เนี่ยโอ้โห นะครับ เงียบเหงานะครับพ่อค้าแม่ค้าก็นอนเล่นนอนพักผ่อนไป นะครับ พักผ่อนจนน้ำหนักขึ้นแล้วนะครับ เงินในกระเป๋าบ่ขึ้นนี่พี่น้องต้องน้ำหนักขึ้นตามนะครับเศรษฐกิจบ่ดีมันเป็นอย่างสั่นนะครับ คือ ผมให้ดูนี่นะครับ ให้ดูตามถนนเนี่ยดูไว้เลยพี่น้องนะครับ ว่า ขายของนี่ไม่ต้องไปเบิ่งหยังไก่พี่น้องนะครับ ดูรถนี่ครับ ดูรถตามถนนเนี่ยก็รู้แล้วนะครับ ว่าขายของดีไม่ดีนะครับ ถ้ารถวิ่งเยอะนะครับ เนี่ย ดูมันคึกคักเนี่ยคนก็จะขายของดีพี่น้อง ถ้าถนนเงียบๆอย่างนี้ก็บอกไว้เลยครับว่ามันเงียบนะครับ คนไม่ออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ คนไม่เดินทาง รถเนี่ยเยอะอยู่นะครับ คนซื้อรถเยอะแต่เยอะอยู่แต่คนเนี่ยเป็นแต่หนี้นะครับ เป็นแต่หนี้แต่สินนะครับบ่ได้มีเงินไปหาเที่ยวหาจับจ่ายใช้สอยคือสมัยเก่านะครับ ถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยโอ้ยวันหยุดเยอะๆพี่น้องเลยนะครับ คนลูกคนหลานไปเที่ยวนะครับ เมื่อก่อนนี่ผมเคยขายของนะครับ ที่ ขายของฝากที่ตรงพญาคันคากอย่างนี้นะครับ วันหยุดเยอะๆอย่างนี้นะพี่น้องขายเสื้อผ้าขายอย่างโอ้ยขายดีครับ คนซื้อดี นะครับ แต่สมัยทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ขายนานแล้วนะครับ คงจะเงียบนะครับ คงจะเงียบเหมือนกันแหละนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนี่ ยุคนี้นี่ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวนะครับ มีแต่คนนอนอยู่บ้านนะครับ รัฐบาลก็สนับสนุนให้หยุดยาวพี่น้องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ที่หาหูไม่ว่านะครับ คนบ่มีเงินนะพี่น้อง คนบ่มีเงินจังได๋มันก็คือเก่าครับ เศรษฐกิจก็บ่ดีคือเก่านะครับ มันไม่เกี่ยวกันกับวันหยุดนะครับ วันหยุดเนี่ย คนไม่มีเงินคนก็นอนอยู่บ้านแหละครับ คนบ่ไปไสมาไสดอกนะครับ เนาะนะครับ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ ถ้ามีเงินก็ไปครับ ถ้าบ่มีเงินก็นอนครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ คนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เลขอย่างตอนนี้พี่น้องเอ้ย หนี้สินนี่มันหลายแฮงนะครับ หนี้สินคนมันหลายแฮงนะครับ มีเงินก็แพงไว้ใช้แต่หนี้นะครับ ธ.ก.ส. เดี๋ยวก็หนี้ค่านั่นค่านี่ ค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟก็หลายนะครับ นี่ให้ดูพี่น้องบรรยากาศนะครับ นี่จะไปอุบล นี่กำลังจะเข้ายโสธรครับตอนนี้นะครับ เนี่ยดูไว้เลยครับ ถนนนี่โล่งมากวันหยุด บ่คือเก่าแล้วพี่น้อง บ่คือสมัยตะกี้แล้ว เวลาวันหยุดยาวๆนี่นะครับ คนสิขับรถ คนสิไปหั้นมานี่ แต่สมัยซุมื้อนี่เงียบกริบครับ เงียบกริบเลยนะครับ วันนี้จะไปส่งดินปลูกพี่น้องนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ไปครั้งหนึ่งนะครับ ไปรถหนึ่งนะครับ ก็พอได้งานเฮ็ดนะครับ พอได้งานเฮ็ดนะครับ ได้ทำงาน นี่แหละนะครับ ถนนสาย เขาเรียกว่าถนนเส้นนี้ก็ถนนแจ้งสนิทพี่น้อง ตั้งแต่แยกบ้านไผ่นะครับ จนพุ้นละครับ ไปฮอดอุบลราชธานีพุ้นละครับ นี่ ถนนแจ้งสนิทก็ผ่านจังหวัดยโสธร ผ่านร้อยเอ็ด ผ่านยโสธรก็จะไปอุบลนะครับ ถ้าใครเคยไปกรุงเทพนะครับ ไปกรุงเทพนี่เขามาถนนนี่แหละครับ กรุงเทพสายเก่านะครับ กรุงเทพสายเก่าก็คือจากอุบลมาก็มาที่ยโสก็ออกไปบ้านไผ่นะครับ บ้านไผ่ ไปก็ไปเข้าโคราช แต่สมัยทุกวันนี้ถนนมันหลายพี่น้อง มันไปหลายเส้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถนนเส้นนี้ก็คึกคักนะครับนี่นะครับ เอาพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปไปเท่านี้แหละครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำถนนรถพี่น้อง มันเงียบส่ำใดครับ เบิ่งไว้นะครับ